สวัสดีค่ะพบกับนาวีเล่รักตอนที่ 4 ชลธีเดินตามทศพลขึ้นมาอย่างชั้นบน แทนที่ทศพลจะพาเขาไปพบทิพย์ธารา ทศพลกลับกดแกมกระแทกร่างของนาวิกโยธินหนุ่มเข้ากับเสาไม้สัก มือกดยึดหัวไหล่อีกฝ่ายไว้แน่น เป็นบ้าอะไรวะไอ้ทศ ชลธีปัดมือทศพลออก แกมีผู้หญิงคนนั้นเป็นตัวเป็นตนอยู่แล้ว จะมาวุ่นวายกับยายน้ำอีกทำไม ชลธีพยักหน้าช้าๆ ราวกวนประสาททศพลกลับ เขาเข้าใจแล้ว ที่แท้ก็พี่ชายเกินห่วงน้องสาวขึ้นมาดีๆนี่เอง ใจหนึ่งนึกอยากแกล้งเล่นไปตามน้ำให้ทศพลเดือดดาลกว่านี้ แต่อีกใจที่มีอิทธิพลมากกว่านัก พร่ำบอกให้เขาตอบอีกฝ่ายไปตามตรง จะได้รีบไปหาทิพย์ธาราเสียที และเขาก็เชื่อเสียงข้างมากเสียด้วย เนตรดาวเป็นน้องของฉัน ฉันบอกแกไปแล้วไม่ใช่เหรอวะ แต่เธอบอกว่าเป็นแฟนไม่ใช่น้องสาว ทศพลถลึงตา ฉันรักเนตรดาวเหมือนน้องสาวแท้ๆในไส้ ฉันเห็นดาวมาตั้งแต่เด็ก ฉันไม่มีทางคิดอะไรเกินเลยกับดาวแน่ ถ้ายังไม่เชื่อ จะให้ฉันไปสาบานที่ไหนก็ได้ ให้ฉันเข้าไปหาน้ำได้หรือยัง ชลธีชูสามนิ้วเสมอบ่า เสริมน้ำหนักให้กับคำพูด ท่าทางของเขาดูร้อนรนเร่งรีบเช่นเดิม แต่เธอคิดกับแกเป็นอย่างอื่น ดาวแค่ยังไม่รู้คำตอบที่แท้จริงของหัวใจตัวเองต่างหาก แล้วกับน้ำล่ะ น้ำเสียงทศพลยังคงจริงจังเสมอต้นเสมอปลาย แกมาวุ่นวายกับน้องสาวฉันทำไม แค่เรื่องงานสิวะไอ้ชน แค่เรื่องงาน ฉันไม่อยากเห็นยายน้ำต้องเสียใจ เข้าใจที่พูดไหมวะ เขาไม่อยากให้ทุกอย่างต้องถลำลึกไปมากกว่านี้ นี่เกินคำว่าเพื่อนร่วมงานมาไกลพอสมควรแล้ว ทำไมแกถึงคิดว่าน้ำจะต้องเสียใจ น้ำเสียงของชลธีเต็มไปด้วยความคลุมเครือ หรือเขาเป็นผู้ชายที่ดูแย่ขนาดนั้นจริงๆ เพราะฉันรู้จักแกดีไงไอ้ชน เราเคยกินเคยเที่ยวด้วยกันมาตั้งเท่าไหร่ แกไม่เคยรักผู้หญิงคนไหนจริง ทุกคนที่เข้ามาเป็นเพียงเครื่องมือ ช่วยเพิ่มพูนประสบการณ์ให้กับแกเท่านั้น ฉันไม่อยากเห็นน้องสาวตัวเองต้องตกเป็นหนึ่งในนั้น เข้าใจไหมวะ ชลธีส่ายศีรษะ ถ้าวันไหนฉันทำแบบนั้นกับทิพย์ธาราขึ้นมา แกยิงฉันได้เลยไอ้ทศ ยิงฉันให้ตายด้วยน้ำมือของแก เขาชักปืนพกที่เหน็บข้างลำตัว พลางยัดใส่มือทศพล แม้คำพูดจะรวดเร็วออกมาราวกับแรงอารมณ์ แต่เขาก็มั่นใจเสียยิ่งกว่าคิดทบทวนเป็นพันคืน ไม่มีวันที่เขาจะคิดกับเธอเหมือนผู้หญิงที่เคยผ่านเข้ามาแน่นอน หลายสิ่งหลายอย่างทำให้เขาเชื่ออย่างนั้น ทิพย์ธาราไม่ได้ทำให้เขาอยากที่จะวิ่งหนีไปไหน ตรงกันข้าม เธอทำให้ผู้ชายไม่รู้จักคำว่าพอเช่นเขา สัมผัสกับความสบายใจของคำว่าหยุดมากขึ้นทุกที เก็บปืนของแกไปได้แล้วไอ้ชนยังอยากจะไปเยี่ยมยายน้ำอยู่หรือเปล่า ถ้าไม่ฉันจะได้ลงไปข้างล่าง ทศพลผลักปืนในมือชลธีกลับคืนท่าทางจริงจังของชลธีเป็นอะไรที่เขาไม่เคยได้เห็นมาก่อนรวมถึงแววตาที่สื่อความหมายดังที่พูดทำให้เขาสบายใจขึ้นมาก ไปสิวะไม่ไปได้ยังไงกันแต่ก่อนไปฉันมีหนึ่งเรื่องที่อยากจะพูดกับแก ชลธีเก็บปืนพกเข้าซองปืนข้างลำตัว เรื่องอะไรของแกวะเพื่อนยาก เรื่องน้องสาวฉันชลธียักคิ้วข้างเดียวรู้ดีว่านั่นไม่ใช่เรื่องน่าปิติสำหรับทศพลเลย ฉันอยากจะฝากเนตรดาวเข้าไปทำงานที่ฟาร์มมุกของแก แกจะบ้าเหรอวะไอ้ชนทศพลสบถแทบอยากเอาศีรษะโขกเสาบ้านสักพันครั้ง ฝากเนตรดาวไปทำงานหรือโยนภาระของตัวเองมาให้เขากันแน่ ช่วยฉันหน่อยสิวะแกก็รู้ว่าปล่อยดาวอยู่บ้านคนเดียวอันตรายแค่ไหนฉันไม่อยากให้ฝ่ายตรงข้ามรับรู้ว่าฉันมีดาวเป็นจุดอ่อนฉันไม่อยากให้น้องสาวฉันต้องมาตกอยู่ในอันตรายแทนแกเข้าใจใช่ไหมวะไอ้ทศ สีหน้าชลธีจริงจังไม่แพ้ก่อนหน้าที่นี่อันตรายเกินกว่าที่คิดไว้ เขาและวีระถูกสะกดรอยตามมาเป็นสัปดาห์แล้วแต่ยังไม่รู้ว่าเป็นคนของใครส่งมา เขาไม่อยากมาคอยห่วงหน้าพะวงหลังจนไม่เป็นอันทำการทำงาน อย่างไรให้เนตรดาวไปทำงานอยู่ในสายตาและการดูแลควบคุมของทศพล ย่อมดีกว่าปล่อยเธออยู่บ้านเพียงลำพังท่ามกลางคนจ้องทำอันตรายรอบด้านอยู่แล้ว พูดมาสักขนาดนี้จงใจให้ฉันจนมุมใช่ไหมวะ ดีถ้าฉันไม่รับแม่คุณหนูดาวตกน้องสาวแกเข้าทำงานฉันคงดูเป็นคนใจดำมากสินะทศพลพ่นลมหายใจแรงๆ ทูชลธีเสริมต่อทันที ให้มันได้อย่างนี้สิวะไอ้ชนไปคุยกับน้องแกให้รู้เรื่องเองก็แล้วกัน แสดงว่าแกรับดาวเข้าทำงานแล้ว ดูสีหน้าฉันด้วยแล้วกันเป็นเพราะฉันไม่มีทางเลือกเลยต่างหาก ฉันไม่ถือขอบใจเว้ยไอ้เพื่อนทศ ชลธียักไหล่ก่อนจะสวมกอดทศพลแรงๆ ขออะไรอีกอย่างสิวะ ทศพลถลึงตา อะไรของแกอีกไอ้ชนมันชักมากไปแล้วนะเว้ย แค่อย่างเดียวรับรองไม่เหลือบากกว่าแรงแกเลยสักนิด อะไรทศพลกระชากน้ำเสียง คงหนีไม่พ้นเรื่องที่เขาคาดไว้เป็นแน่ ฉันขอเยี่ยมน้ำตามลำพังได้ไหมชลธีบอกน้ำเสียงอ่อย เหมือนที่ฉันคิดเอาไว้ไม่มีผิดแกนี่มันจริงๆเลยนะไอ้ชน ตกลงอนุญาตแล้วใช่ไหมวะไอ้พี่ทศ ชลธีกระพริบตาที เลิกกระแนะกระแหนแล้วอย่ามาเรียกฉันว่าพี่ทศอีกฉันคงไม่รีบรับแกเป็นน้องเขยเร็วๆนี้แน่อย่าฝันให้ยากเลยไอ้เสือ ฉันจะเข้าไปห้องน้ำ10 นาที ถ้าฉันกลับเข้าไปแล้วเห็นแกทำอะไรน้องสาวฉันแล้วก็เป็นเรื่องแน่ มือหนาเรารัวเคาะลงบนบานประตูไม้3 ครั้งก่อนจะเปิดเข้าไป เขาทราบดีเธอคงไม่มีเรี่ยวแรงหรอกแล้วคอยลุกมาเปิดประตูให้ใคร กุ้งเหรอฉันบอกว่าไม่หิวไงทิพธาราพลิกตัวตะแคงเข้าหาผนังดวงตาหลับสนิท เป็นยังไงบ้างน้ำไม่ยอมกินอะไรแล้วเมื่อไรจะหายดีเล่า ชลธีย่อกายลงนั่งริมขอบเตียงนุ่มเป็นผลให้ทิพธาราพลิกตัวกลับมา เธอกระวีกระวาดลุกขึ้นอย่างลนลานจนเขาต้องช่วยพยุงร่างอรชรขึ้นนั่ง นี่นายเข้ามาในห้องฉันได้ยังไงในชนแผ่นหลังบางพิงไปกับพนักเตียงเป็นที่ยึด ปีนหน้าต่างแอบหนีเข้ามามั้ง พี่ชายเธอเป็นคนเดินขึ้นมาส่งฉันเอง พี่ทศนะพี่ทศพาผู้ชายขึ้นมาหาน้องถึงในห้องไม่คิดเป็นห่วงกันบ้างหรือไง ทิพธาราพึมพำเบาๆอย่าเข้ามานะถ้านายทำอะไรฉันแม้แต่นิดเดียวฉันแหกปากให้คนช่วยแน่อย่าลืมนะที่นี่บ้านฉัน นิ้วเรียวชี้หน้านาวิกโยธินหนุ่ม ดวงตากวาดไปรอบด้านหาอุปกรณ์ช่วยเหลือเสริมกำลัง ไม่รู้พี่ชายคิดอะไรอยู่ถึงได้ปล่อยเขาเข้ามา ใจคอไม่กลัวน้องตัวเองจะถูกปล้ำบ้างหรือไง ขนาดสถานที่ไม่เอื้ออำนวยชลธียังแสดงความปรารถนาใส่เธอได้ตลอดเวลา แล้วอยู่ในห้องนอนด้วยกัน2 ต่อ 2จะให้เธอไว้ใจอะไรได้ ถ้าให้เธอเดา ไม่มีทางที่บิดาจะยอมปล่อยชลธีขึ้นมาหาเธอเพียงลำพัง แล้วตอนนี้พี่ชายเธอหายไปไหนกันหรือถูกชลธีตีหัวสลบไปแล้ว คิดอกุศลอะไรของเธออยู่ทิพธาราหน้าแดงเชียวนะหยุดความคิดของเธอไว้ตรงนั้นได้เลย ฉันคงไม่โง่ปล้ำเธอในบ้านให้ถูกกำนันคงเอาลูกซองไล่ยิงหรอก ชลธีเอื้อมมือผลักศีรษะเงือกสาวตรงหน้าเบาๆเวลาเธอเขินก็น่ารักดีเหมือนกันนะน่ารักกว่าเวลาเธอแผลงฤทธิ์ใส่เขาเยอะเลย แปลว่าถ้าเป็นที่อื่นนายจะทำใช่ไหม ก็ไม่แน่เหมือนกันนะ นี่เอามือสกปรกสกปรกของนายออกไปเลยอย่ามาแตะต้องตัวฉัน มือเรียวยกขึ้นขยี้ศีรษะแรงๆจนผมสีน้ำตาลสลวยฟูขึ้นมา อะไรกันทิพธารา มากกว่านี้ฉันก็เคยทำมาหมดแล้วคิดดูดีๆสิ เมื่อตอนบ่ายฉันช่วยชีวิตเธอเอาไว้ยังไงบ้าง สีหน้ายียวนกวนประสาทเป็นผลให้ถูกมือเรียวระลัวฟาดเข้ากลางแผงอกหลายป้าบ ไอ้ทุเรศไอ้ลามกขนาดฉันกำลังจะตายนายยังหาเศษหาเลยจากฉันไม่เลิก ทีหลังถ้าจะช่วยชีวิตฉันแบบนี้ปล่อยฉันให้ตายไปเลยดีกว่าแหวะ ทิพธารายกมือขึ้นเช็ดริมฝีปากแรงๆจนชลธีนึกสงสารริมฝีปากหน้าจุมพิษ ฉันจะปล่อยให้เธอน้ำท่วมปอดตายไปได้ยังไงทิพธารา ในเมื่อฉันยังไม่ได้รู้จักอะไรต่อมีอะไรในตัวเธอเลย นอกจากคับบี34ดวงตาซุกซนเคลื่อนสำรวจต่ำลงมาบริเวณหน้าอก มือเรียวจึงตะลีตะลานยกขึ้นกอดอกทันใด ความช่ำชองจากการสัมผัสมานักต่อนักเพียงถูกผิวเผินเขาก็สามารถวัดขนาดไซส์เธอได้อย่างแม่นยำแล้ว ถึงจะเกิดขึ้นด้วยเหตุสุดวิสัยและเป็นเพียงเรื่องบังเอิญแต่เงือกสาวก็ยังคงทำให้คาสโนวาอย่างเขาตื่นเต้นได้ตลอดเวลาไม่ผิดหวังเลยจริงๆกรี๊ดทิพธาราเม้มริมฝีปากกัดฟันแน่นส่งเสียงร้องระบายความไม่สมอารมณ์ผ่านออกมาทางลำคอ ดวงหน้าหวานร้อนวูบวาบขึ้นด้วยความกระด้างอาย ซึ่งคงเป็นความรู้สึกที่ไม่มีอยู่ในตัวคนอย่างเขาเลยสักนิด ไอ้ทุเรศไอ้บ้ากามไอ้ตัณหากลับไอ้โรคจิตไอ้ เสียงใสชะงักลงเมื่อคิดไม่ออกแล้วว่าควรจะต่อว่าเขาด้วยคำไหนอีกดี ไอ้อะไรอีกดีล่ะทิพธารา คุณมาด่าจนไม่เหลืออะไรให้ด่าแล้วใช่ไหมล่ะ ฉันถามจริงเถอะฉันได้ล่วงเกินอะไรเธอตอนไหนหรือยัง นายจับหน้าอกฉัน ชลธีพยักหน้าใส่เธอราวพึงพอใจ พวงแก้มใสระเลือดสีฝาดเลือดขึ้น ชวนให้เขาอยากแนบริมฝีปากหอมสักฟอดสองฟอดใหญ่ มือหนาเอื้อมแตะพวงแก้มที่มีรอยขีดข่วนจากเล็บเนตรดาวใช้ปลายนิ้วหัวแม่มือไหลตามรอยแผลแผ่วเบา ฉันไม่ได้จับหน้าอกเธอทุกอย่างเป็นแค่การปฐมพยาบาลเท่านั้นน้ำ ใบหน้าใกล้กันเพียงช่วงฝ่ามือทำให้ทิพธาราไม่กล้าที่จะโวกเวกโวยวาย เธอหลุบสายตามองหน้าตักไม่คิดต่อกรกับดวงตาหยาดเยิ้มของเขาณตอนนี้เธอไม่ได้กลัวเขาแต่กลับกลายเป็นกลัวตัวเองจะเดินตกหลุมพรางที่คนเจ้าเล่ห์วางเอาไว้ แต่นายรู้ไส เสียงหวานงึมงำเบาๆยิ่งพูดใบหน้าเธอก็ยิ่งซับสีเลือดฝาดขึ้นทุกที มันบังเอิญถูกใส่ นักประดาน้ำคงเข้าใจวิธีการปฐมพยาบาลเบื้องต้นดีเธอไม่ถือใช่ไหม ปลายนิ้วยังคงไหลไปตามรอยขีดข่วนอย่างเชื่องช้า สายตาจับจ้องท่วงท่าเก้อเขินของเธอไม่ห่าง ไม่อยากรู้ระยะห่างที่ใกล้ชิดขึ้นจะเปลี่ยนเธอให้เป็นคนละคน ซึ่งเขาลงความเห็นว่าหากเธอเป็นอย่างนี้กับเขาได้ตลอดเวลาคงดีน่าดู ทิพธาราพยักศีรษะเบาๆหัวใจของเธอเต้นแรงไม่เป็นจังหวะทุกครั้งที่อยู่ใกล้เขา หญิงสาวกากันไม่เคยเกรงกลัวหรือแม้กระทั่งก้มหัวให้ใคร กลับไร้ซึ่งความมั่นใจในตนเองเมื่อได้อยู่ใกล้ชิดเขา เธอไม่กล้าสบสายตาต่อกร มือเรียวไร้เรี่ยวแรงผลักไส รวมถึงสมองที่คิดไม่ตกในคราวเดียวกัน เจ็บมากหรือเปล่าน้ำ ไม่เธอส่ายศีรษะก่อนจะถูกมือหนาใช้คางหม่นขึ้น ทำไมไม่มองตาฉันล่ะเอาแต่ก้มหน้างุดแล้วเธอจะรู้ได้ยังไงว่าฉันคิดอะไรอยู่ ชลธีโน้มใบหน้าลงมา แตะปลายจมูกสัมผัสปลายจมูกเล็กพลางปัดไหลเบาๆเขาอยากทำมากกว่านี้อยากจะลดริมฝีปากลงบนเลียปากอิ่มส่งมอบจุมพิตจากแผ่วเบาทักทายไปจนร้อนแรงชวนให้เคลิ้มฝัน แต่นั่นก็เป็นเพียงเศษหนึ่งในความคิดทั้งหมดของเขาที่อยากจะเก็บเธอไว้มองไว้ทนุถนอมเสียมากกว่าเสพสุขเอาจากเธอ อยากที่จะให้ความรักและอ่อนโยนมากกว่าสร้างมลทินใส่ตัวเธอ ทิพธารารู้สึกตัวเบาหวิวราวล่องลอยอยู่กลางท้องนภา สัมผัสเหนือชั้นของคาสโนวาเยี่ยงเขา กำลังจะฆ่าเธอให้ตายทั้งเป็นด้วยความเลินเล่อ ฉันไม่อยากรู้ น้ำเสียงเอ่ยตอบเบาบางไม่ต่างอะไรจากเสียงกระซิบ มือของเธอไม่ได้ถูกตรึงไว้ด้วยมือหนาหรือพันธนาการใดจากเขา แต่เป็นเธอต่างหากที่สิ้นไหลกำลังต่อต้านไปเอง ทำไมถึงไม่อยากรู้ล่ะน้ำ ชลธีลูบปลายผมพลางทัดข้างใบหู ฉันไม่รู้ออกไป พูดอะไรนะน้ำฉันไม่ได้ยิน ด้วยสัญชาตญาณนักล่าที่ติดตัวเป็นนิสัยชลธีอาศัยจังหวะดังกล่าวขยับตัวเข้าใกล้เอียงลำคอลงเล็กน้อย เขาได้ยินในสิ่งที่เธอพูดชัดถ้อยชัดคำแต่น้ำเสียงเลื่อนลอยดูไม่ได้ต้องการปฏิเสธเหมือนอย่างคำพูดเลยสักนิด ดวงตากลมหลับลงสนิท ทิพธาราเกรงตัวแข็งทื่อไม่รู้ว่าควรทำอย่างไรต่อไปดี เธอรับรู้เพียงริมฝีปากถูกสัมผัสด้วยบางสิ่งแผ่วเบาเหลือเกิน แต่จะให้เธอลืมตาเผชิญหน้ามองนะหรือเธอกลายเป็นคนขี้ขลาดเกินกว่าจะทำอย่างนั้นได้ไปแล้ว ไม่เพียงเธอเท่านั้นที่เกิดความรู้สึกเลินเล่อภายในจิตใจ คาสโนวาแห่งท้องทะเลอย่างเขาก็ประหม่าไม่ยิ่งหย่อนไปกว่ากัน ชลธีจะลดริมฝีปากลงด้วยความแผ่วเบาก่อนจะรีบถอยห่างในทันที ทั้งที่นั่นไม่ใช่นิสัยของเขาเลยสักนิด คนอย่างเขาหากได้แนบลงไปแล้วแน่นอนที่สุดเขาต้องได้ชำแรกเข้าไปสำรวจภายในนั้น ความไร้เดียงสาของเงือกสาวกำลังสร้างความปั่นป่วนให้ร่างกายและหัวใจของเขา ประตูห้องเปิดเข้ามาโดยไม่มีการเคาะให้สัญญาณล่วงหน้า ส่งผลให้ชลธีกระเด้งตัวออกห่างจากร่างอรชรทันใด ความรู้สึกปวดหนึบก่อตัวขึ้นกลางหว่างขา มือหนากระวีกระวาดยกขึ้นปิดบังพลางกดให้ทุกอย่างกลับสู่ภาวะปกติโดยฉับไวที่สุดเขาไม่คิดว่าเธอจะมีอิทธิพลมากมายสำหรับเขาเช่นนี้ ทิพธาราลืมตาขึ้นสะบัดใบหน้าแรงๆให้สติสตังกลับเข้าที่เหมือนเดิม พี่ทศ เธอถอนหายใจยาวออกมาราวโล่งอก อาการพิผักพิพวนเมื่อสักครู่ที่เป็นไม่เคยเกิดขึ้นกับเธอมาก่อน ดวงตาสีน้ำตาลเข้มเคลื่อนจากพี่ชายจดจ้องไปยังนาวิกโยธินหนุ่ม แววตาไม่ได้แสดงความเป็นมิตรเลยนอกไปจากเอาเรื่องครามครัน เขาอาศัยประสบการณ์มากมายที่สั่งสมมาไม่รู้เท่าไหร่ หลอกล่อให้เธอตกอยู่ภายใต้ห้วงสิเนหาของเขาอย่างเหนือชั้น มีอะไรกันหรือเปล่าน้ำ ทศพลถามคิดว่าเขาจับเวลามาดีแล้วนะ หรือนั่นมากเกินไปสำหรับความว่องไวและความเจเล่ของคาสโนวาแห่งท้องทะเล ในชนในตายแน่ มือเรียวกระชากดึงติ่งหูนาวิกโยธินหนุ่มออกแรงบิดสุดกำลัง โอ๊ยเธอเป็นบ้าอะไรของเธอทิพธาราปล่อยฉันเดี๋ยวนี้นะเขาพยายามรั้งท่อนแขนเธอแต่ไม่เกิดผล ตายซะเถอะไอ้ผู้กองโรคจิตน้ำหนักมือไม่มีทีท่าหยุดมีแต่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆจนใบหน้าและติ่งหูของอีกฝ่ายแดงก่ำด้วยความเจ็บปวด โอ๊ยหูฉัน หยุดเดี๋ยวนี้นะยายน้ำนี่มันเรื่องอะไรกัน ทิพธาราปล่อยมือจากติ่งหูชลธีมองดูใบหน้าของเขาด้วยแววตาสมใจ เป็นบ้าอะไรของเธอเกิดหูฉันขาดขึ้นมาจะทำยังไง มือหนาลูบๆคลำๆไม่ห่าง ขาดก็ดีสินายจะได้ไม่มีหน้าไปเจอใครอีกไงล่ะ เธอมันโรคจิต ช่วยไม่ได้นายอยากมาทำตัวทุเรศทุเรศใส่ฉันก่อนทำไม เยซาดิสเอ้ยไอ้ลามกเยซาดิส พอได้แล้วทั้งคู่นั่นแหละฉันอยากจะบ้าตาย ทศพลตะเบงเสียงเขาพอมองออกแล้วว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างเขาผิดเองที่ปล่อยให้เสือร้ายอย่างชลธีเข้ามาในถ้ำที่มีลูกกวางสาวอยู่ด้านใน เขาลืมสัญชาตญาณของเสือไปได้อย่างไร ไม่มีทางที่เสือจะปล่อยให้ลูกกวางน้อยนอนหลับอยู่ภายในถ้ำโดยไม่ตกเป็นเหยื่อของมัน หมดเวลาเยี่ยมตามฉันออกมาได้แล้วไอ้ชน เล็กซัสกันกระสุนจอดริมถนนด้านหน้าเรือนไม้สักทองของกำนันคงศักดิ์ ประตูหน้าถัดจากเบาะคนขับถูกเปิดออกตามด้วยบริการดลงมาเปิดประตูด้านหลังพลางผายมือให้นายหัวอัมพลและพัดประภาลงมาจากรถ สวัสดีจ้ะมาหาลุงกำนันเหรอจ๊ะนายหัว ธิดานั่งอ่านหนังสืออยู่บริเวณใต้ถุนเรือนร้องทัก แล้วกำนันอยู่หรือเปล่าล่ะกุ้ง อยู่สิจ๊ะนายหัวจะให้กุ้งไปตามให้ไหมธิดาวางหนังสือลงพร้อมลุกขึ้นยืน ไม่ต้องหรอกกุ้งเดี๋ยวฉันขึ้นไปเองดีกว่ากุ้งอยู่คุยเป็นเพื่อนลูกแพตตี้ตรงนี้แล้วกัน จ้ะ มานั่งอ่านหนังสือด้วยกันสิพี่แพตตี้ธิดาเอ่ยชวนพัดประภาด้วยความจำนนหญิงสาวมีอายุเทียบเท่าทิพธาราซึ่งมากกว่าเธออยู่3 ปีด้วยกัน พัดประภาเบ้ปากใส่ เชิญเธออ่านไปคนเดียวเถอะอย่าฉันยืนของฉันตรงนี้ได้ ตามใจแล้วอย่ามาบ่นว่าไม่ชวนก็แล้วกัน นี่เธอว่าอะไรฉันกุ้งพัดประภาแผ่เสียง เปล่าไม่นั่งก็เชิญยืนต่อไปแล้วกัน นายหัวอำพลย่อตัวลงนั่งบนชุดรับแขกไม้สัก ทางด้านบนของเรือนคอยกำนันคงศักดิ์ออกมาพบ รายนี้เป็นคนชอบไม้เป็นชีวิตจิตใจ ทั้งเรือนนี้ถึงได้ประกอบไปด้วยไม้สักทองถูกกฎหมายทั้งสิ้น นายหัวอำพลยกขาขึ้นไขว่ห้าง ปกติเขาก็ไม่เคยนัดหมายกำนันคงศักดิ์ล่วงหน้าอยู่แล้ว เกาะซิเลมีพื้นที่เพียงไม่เท่าไหร่ผู้คนภายในเกาะจึงคุ้นเคยกันเป็นอย่างดี ทำอะไรอยู่ตั้งนานสองนานกำนันน้ำเสียงทุ้มต่ำออกเพี้ยนไปทางสำเนียงใต้มากกว่าจะฟังเป็นภาษากลางชัดแจ๋วทักทายอย่างเป็นกันเอง ท้องเสียนะสิไม่รู้ไปกินอะไรผิดมาอีกว่าแต่ลมอะไรหอบนายหัวมาถึงที่นี่ได้ กำนันคงศักดิ์ย่อตัวลงนั่งบนเก้าอี้ไม้สักตัวเดียว แก่แล้วก็เป็นอย่างนี้แหละกำนันฉันขึ้นไปเมืองเหนือมาเมื่อ2 วันก่อน เลยหอบยาจีนบำรุงกำลังมาฝาก มือหนาเขี่ยเศษเถ้าที่ปลายมวนยาสูบทิ้ง เขาเพิ่งกลับมาจากทำธุระที่เชียงใหม่มา บำรุงอะไรอีกนายหัวแก่กันจนอายุปูนนี้แล้ว มันก็ต้องมีกันบ้างจะได้กระชุ่มกระชวยไงกำนัน แล้ววันนี้เด็กๆหายไปไหนกันหมดเห็นแต่กุ้งอยู่คนเดียว ดวงตาเฉียบคมสอดส่องมองหาทิพธาราให้ทั่วเรือน จะโถดเข้าไปดูงานที่ฟาร์มตั้งแต่เช้าตรู่แล้วส่วนน้ำออกไปสำรวจเกาะฝั่งโน้นกับผู้กองเดี๋ยวอีกสักพักก็คงกลับ กำนันคงศักดิ์ยกมือขึ้นกอดอกยังนึกว่าตนเองมีลูกชายสองหลานสาวหนึ่งเสียอีก ทิพธาราห้าวหาญทะมัดทะแมงผิดไปจากธิดาคนละแบบ แม้หลานสาวคนเดียวของเขาจะมีนิสัยกระโดกกระเดกแต่ดูอย่างไรธิดาก็อ่อนหวานและมีความเป็นผู้หญิงในตัวมากกว่าทิพธาราอยู่ดี ปล่อยหนูน้ำไปกับไอ้ผู้กองหน้าหล่อบ่อยๆอย่างนี้จะไว้ใจได้หรอกำนัน มือของนายหัวกำพลกำแน่นเข้าหากันมีเส้นโลหิตปูดออกมาเด่นชัดเขาเฝ้ามองกุหลาบแรกแย้มดอกนี้จนบานสะพรั่งแตกเนื้อสาวเต็มที่ ใช้เวลาหลายสิบปีนักสำหรับการรอคอย แล้วอยู่ดีๆก็มีไอ้หน้าละอ่อนที่ไหนไม่รู้มาชิงตัดหน้าไปอย่างนี้นะหรือเขาไม่มีทางยอมแน่ ใครที่คิดแก่งแย่งเธอไปจากเขารับรองว่าต้องได้เห็นดีกับเขาอย่างแน่นอน ทำไมจะไว้ใจไม่ได้ล่ะนายหัว ผู้กองชนก็ดูเป็นคนดีออก อีกอย่างถ้าเด็กสองคนคิดจะรักจะชอบกันขึ้นมาจริงๆก็ถือเป็นเรื่องที่ดีทีเดียวฉันจะได้เบาใจหมดห่วงกับน้ำลงบ้าง กำนันคงศักดิ์ถอนหายใจเขาคงโล่งใจมากเลย อย่างน้อยก็ไม่ต้องคอยกังวลว่าลูกสาวคนเดียวของเขาจะไปคว้าผู้หญิงที่ไหนมาทำเมียตัดหน้าพี่ชายตัวเองไปเสียก่อน แต่เล็กจนโตเป็นสาวยังไม่เห็นทิพย์ธาราเอ่ยปากบอกชอบผู้ชายคนไหนเลยสักคน แน่ใจหรือกำนันว่าจะเบาใจไม่ใช่หนักใจยิ่งกว่าเดิม หมายความว่ายังไงกันนายหัว ฉันได้ยินมาว่าไอ้ผู้กองคนใหม่เนี่ยเสือกผู้หญิงจะตายไป วันนั้นยังมาจอแจกับลูกแพตตี้อยู่เลยกำนันก็รู้ดี ของแบบนี้ยิ่งแปลกยิ่งยากยิ่งทำให้อยากลอง เท่านั้นยังไม่พอใครๆก็พูดกันไอ้ทั่วนางหนูที่บอกว่าเป็นน้องสาวเพื่อนมาจากกรุงเทพเคยเป็นผู้หญิงของไอ้ผู้กองหน้าละอ่อนมาตั้งแต่อายุยังไม่20เรื่องนี้ถ้าไม่เชื่อกำนันลองเรียกถามใครดูเลยก็ได้ นายหัวอำพลสยะยิ้มมองใบหน้าเพอสีลงของกำนันคงศักดิ์ด้วยความสมใจ สะสวยอ่อนแอนอย่างทิพย์ธาราจับแต่งเนื้อแต่งตัวสักหน่อยรับรองเป็นนางเอกละครได้สบายๆในตากลมโตสีน้ำตาลเข้มรับแพรขนตางอนยาวตามธรรมชาติช่างสวยหวานหยดจนเขาไม่อยากที่จะรีรออะไรอีกต่อไปแล้วเขาเป็นคนสั่งให้ลูกน้องปล่อยข่าวเสียหายของชลธีเอง อยากรู้เหมือนกันว่ากำนันคงศักดิ์จะยังเห็นดีเห็นชอบอยากได้มันมาเป็นลูกเขยอยู่อีกไหม เรื่องเจ้าชู้ฉันก็พอจะได้ยินมาอยู่บ้างแต่เรื่องนางหนูเนตรดาวฉันไม่ค่อยอยากเชื่อสักเท่าไหร่ ดูจากสายตาผู้กองแล้วคงไม่น่ามีอะไรเกินเลยไปกว่านั้น อันนั้นฉันเองก็ไม่รู้แน่เหมือนกัน เรื่องในที่ลับไม่มีใครยอมรับกันในที่แจ้งหรอกแต่กับหนูน้ำฉันไม่อยากให้กำนันด่วนวางใจไปหนูน้ำยังขาวสะอาดไม่มีทางทันเหลี่ยมคนเจ้าชู้อย่างไอ้ผู้กองนั่นหรอก ปล่อยให้รักกันไปรังแต่จะทำให้ลูกหลานเราเสียใจเอาทีหลังเปล่าๆคนเจ้าชู้พันนั้นคงไม่วายเห็นผู้หญิงเป็นแค่ของเล่นข้ามคืน เขาทิ้งมวนยาสูบสั้นกุดลงในที่เขี่ยเซรามิก ยาสูบเส้นเป็นของว่างชั้นดีสำหรับคนสูงอายุในเกาะอยู่แล้ว